สวัสดีค่ะ วันก่อนพาเดินลุยฝน วันนี้ไม่มีฝน อากาศแจ่มใสค่ะ ทางนั้นก็จะไปที่สะพานบรูคลินนะคะ แต่สะพานที่เห็นนั้นคือสะพานแมนฮัตตัน อันนี้ก็เป็นตึก One World Trade ค่ะ ส่วนสีน้ำตาลเนี่ยนะคะ เนี่ยค่ะ เป็น Empire State จะพาเดินไปดูอะไรอย่างหนึ่งเสียง เสียงถุง อากาศดีวันนี้ดูฟ้าไม่มีเมฆเลยค่ะ เสียดายมันจะมีเสียงเครื่องจักรรบกวน คน คนบางคนนะคะ หมาตัวเล็กๆเขาก็กลัว เครื่องบินนั้นอีกแล้วเขาจะไปล่อนลงที่ไหนชอบดูค่ะ เนี่ย คราวนี้ก็เดินต่อเสียงถุง จูงหมาด้วย เสียงถุงรบกวนด้วย ต้องขอโทษนะคะ อุ้ย อันนี้เป็นกระเทียม ดอกเนี่ยเอาไปตำใส่ส้มตำค่ะ อร่อยนะ มันจะเป็นกลิ่นเหมือนใบหอม แล้วก็กลิ่นเหมือนกระเทียม รอไว้ให้ดอกแก่ มันจะมีเมล็ดจะเก็บไปปลูกค่ะ อุ้ยต้นอันนี้ ต้นผัก ผักหญ้าส้ม เนี่ยดอกขนาดนี้เอาไปปลูกได้เลยนะเนี่ยค่ะ เนี่ยเมล็ดเนี่ยค่ะ เอาไปโรย อุ้ยเดี๋ยววันหลังจะมาเก็บไปโรย ถ้าเป็นต้นใหญ่ๆนะค่ะ สูงเป็นศอกเลย ตอนนั้นนี่เห็นไหมคะ เริ่มออกต้นอ่อนมาแล้วเปรี้ยวๆ มันจะเปรี้ยวเหมือนกับ เหมือนกับยอดมะขามเลย นั่นนะคะ อุ้ยเดี๋ยวมาเก็บเม็ดวันหลัง <laughs> หมาสวนกันค่ะ คงต้องตัดต่อแล้วล่ะค่ะ คงตัดต่อแล้วว่าจะพาเดินไปจนถึงจุดจุดนั้นที่มีอะไรให้ชม นี่นะคะที่จะพามาดูก็คือ คืนนี้เขาจะมีเวทีมี วงดนตรีมาแสดงอยู่สอง สองแบนด์แต่จำ จำชื่อไม่ได้นะคะ แต่เขาจะบล็อกไม่ให้เข้ามา มัน มันจะเป็นงานเฉพาะกิจของ เอ็น บี ซี เหมือนกับ เหมือนกับเขาจะ ทำข่าวเกี่ยวกับ จุดพลุ Fourth July ค่ะ <laughs> หอมหอมน้ำน่ะ หอมจัง หอมมากเลยเดินผ่านนะไม่อยากเดินต่อเลยค่ะ แต่จำไม่ได้ว่านี่ชื่อต้นอะไร กลิ่นหอมคล้ายกับดอกโยธกา หรือดอกคัดเค้า หอมมาก ยิ่งตรง ตรงเนี้ยเขาปลูกไว้เป็นสิบสิบต้นค่ะ ลองคิดดูฮะเดินผ่านเนี่ย มันหอมมากๆเลย ลักษณะดอกหอมจริงๆ หอมจัง